ท่านผู้ชมมีอีกเรื่องหนึ่งที่
อืม
ผมขอใช้โอกาสตรงเนี้ย ได้นำเสนอเรื่องนี้กันหน่อยคือผมมีเรื่องที่จะเล่าเกี่ยวกับหลักสูตรหนึ่ง
ทำไมคะ อา
ที่เกี่ยวกับบั้นปลายชีวิตเหมือนเป็นหลักสูตรที่เตรียมความพร้อมเมื่อเวลาวันหนึ่งมีคนที่คุณรักคนในครอบครัวคุณจากไป
หรือตัวเราคิดเองได้ไหม
ได้ก็จะได้เหมือนเตรียมรับที่เขาเรียกว่ามรณสติ ให้เตรียมรับเหตุการณ์ในวันนั้นได้แต่ก่อนที่ผมจะไปพูดรายละเอียดถึงหลักสูตรตรงนี้เนี่ยนะฮะ
อา อืม ค่ะ
ผมก็เลยนึกถึงคลิปคลิปหนึ่ง ที่เป็นน้องคนหนึ่งเนี่ย
อืม
น้องน้ำแข็ง
อืม
เด็กหญิงอายุแค่8ปีเท่านั้นเอง
ทำไมพี่เป้
นะฮะแต่ว่าน้องเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งกระดูกแล้วก็รักษากันมาประมาณ2ปีทั้งให้คีโมทั้งผ่าตัดแล้วสุดท้ายเหมือนจะหาย
แล้ว
แต่มะเร็งเนี่ย มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเขาเนี่ยมาโจมตีที่ปอด
อ๋อ
แต่สิ่งที่เป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูคลิปนี้นะ
อืม
คือตัวน้องน้ำแข็งเองเนี่ยคือสมชื่อเลยน้องเขาเข้มแข็งมาก
อืม
แล้วก็ให้กำลังใจกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วกลายเป็นว่าทั้งครอบครัวเนี่ยไม่กลัวในวันนั้นของชีวิต
อาไม่ได้ซึมไม่ได้ วิตกกังวลไปกับเรื่องนั้นนะคะ
ใช่เอาเป็นว่าดูความขอย้อนกลับไปเพราะว่าทุกวันเนี่ยน้องจากครอบครัวไปแล้ว
ไหนขอดูหน่อย เออๆๆ อ๋อแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะฮะแต่ย้อนกลับไปดูคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ
ดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำแข็ง หนูจะมาให้กำลังใจทุกคน ทุกคนที่มีพ่อแม่ลูกตัวเองเสียใจเพราะพ่อแม่เศร้าว่ากลัวพอลูกตัวเองสบายหนักดูยังเราลูกตัวเองอะ แล้วตัวเองก็เศร้ากับตัวเองด้วยที่ตัวเองก็ ไม่ร่าเริง หนูจะมาถ่ายคลิปวิดีโอนี้ให้ดู ดูหนูสิ หนูทั้งมีไส้ <laughs> ดัตตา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 หนูเป็นเด็กที่ทั้งมีไส้ทั้งมีสาย แล้วหนูก็ทั้งมีบิ๊กไลน์หนูมีเยอะขนาดนี้หนูก็ยังมีความสุขได้เลยค่ะ เดี๋ยวตัวตลกได้นะดัตตาตาลาลาตาตาลาลาตาตาลาลาลาตาตา
ก็ ที่น้องมีไส้ อย่างนี้นะครับ เพราะว่า น้อง ป่วยเป็นมะเร็งนะครับมีเป็นชื่อมันเป็นมะเร็งชนิดอีวิงซาโคมานะครับ ซึ่งมีก้อนอยู่ในอุ้งเชิงกรานนะครับทำให้มันไปเบียดอวัยวะ ต่างๆนะครับ ก็มันไปเบียดหลักๆก็มันก็ไปเบียดไต นะครับ เบียดท่อทางเดินปัสสาวะ นะครับ แล้วก็สุดท้ายมันไปเบียดลำไส้ใหญ่ด้วยทำให้ไม่สามารถถ่ายแบบปกติได้นะครับ ไปเบียดจน ลำไส้ใหญ่เนี่ยเกือบจะอุดตันนะครับก็เลยต้องทำการ บายพาสเริ่มต้นจากการบายพาสนะครับ
อืมนี่นะฮะ
บางทีเห็นแบบนี้แล้วก็นึกถึงแบบก็เป็นกำลังใจนะใครที่ท้อแท้อยู่ก็สู้ต่อไปแต่บางคนก็อาจจะเหนื่อยหรือว่าปลงกับชีวิตแล้วสังขารมันเป็นสิ่งไม่เที่ยงอ่ะคุณผู้ชมใช่ไหม
ใช่ ครับ ก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ของน้องน้ำแข็งนะฮะได้นำคลิปนี้เนี่ย
อืม
มานำเสนอกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าน้องเนี่ยจากไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะแต่ว่าพอดูคลิปนี้ทีไรเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าคนที่กำลังอยู่ใน
อืมค่ะ อืม
ภาวะแบบนั้นน่ะกำลังต่อสู้อยู่โดยเฉพาะถ้าลักษณะแบบเดียวกันคือมีลูกเล็กแล้วลูกป่วยหนัก
อืม
ก็จะได้กำลังใจที่ดีมากๆเลยนะฮะก็เลยเนี่ยฮะนำมาสู่ที่ผมกำลังจะแชร์เรื่องเนี้ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องคอร์สที่เขากำลังจัดทำกันนะครับเกี่ยวกับบั้นปลายชีวิตเรื่องของความตายเนี่ยแหละครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่
อืม นะ ค่ะ อืม
ทุกคนหนีไม่พ้น
ใช่
นะฮะวันใดวันหนึ่งเราก็ต้องไปอยู่ณจุดนั้นนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งคอร์สนี้เนี่ยนะเขาจัดขึ้นมาชื่อคอร์สว่าเผชิญความตายอย่างสงบนะคะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลนั่นเองนะคะงานนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นเวลา3วัน2คืนค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
และ ใช่ฮะ อืม อืมอืม
ก็โหพี่เป้พอเห็นแบบนี้ก็
อืม ครับ
คอร์สนี้ก็น่าสนใจขึ้นมาเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ๆคือบางคนเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้องน้ำแข็งเนี่ย น้องจะคิดเองได้
อืม
แล้วก็ แผ่พลังชีวิตเนี่ยไปยังคุณพ่อคุณแม่แต่นั่นไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดแบบนั้นได้
ค่ะ อืม ใช่
นะฮะก็เลยเป็นที่มาของคอร์สเนี่ยบางทีอาจจะต้องไปเข้าใจชีวิตทุกคนน่ะ
ค่ะ
หนีไม่พ้นแต่บางทีเราไม่เข้าใจอ่ะเรายังเข้มแข็งไม่พอที่จะเผชิญกับเหตุการณ์ตรงนั้นที่มันเกิดขึ้นได้ก็เลยเป็นที่มาของคอร์สนี้นะฮะ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็ตัวพระอาจารย์ไพศาลเองนะคะมาให้ความรู้แล้วก็มีวิทยากรค่ะมาทำกิจกรรมแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ค่ะคือคอร์สนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเขาสอนให้เราเนี่ยได้ซ้อมตายเตรียมตัวตายแล้วก็เข้าใจเรื่องของความตายนะคะสอนให้เราเนี่ยเข้าใจผู้ป่วยระยะสุดท้ายอย่างที่พี่เป้บอกไว้คืออันนี้ดีนะ
อือฮึ เออๆๆๆๆอืม
คือถึงแม้ว่าคอร์สนี้เนี่ยจะผ่านไปแล้วคุณผู้ชมค่ะก็ไม่เป็นไรใครที่สนใจอยากจะแบบว่า ไปร่วมคอร์สต่างๆเนี่ยเขาก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยแต่ว่าส่วนคอร์สนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครพลาดก็เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดมีเราก็จะนำมาอัปเดตกันนะคะ
อาใช่ๆ ครับ
โดยวันนี้ค่ะเราก็มีรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับคอร์สนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเชิญรับชมค่ะ
อืม
คอร์สในวันนี้ที่เราจัดนะครับโดยพระอาจารย์ไพศาลในชื่อคอร์สว่าการเผชิญความตายอย่างสงบแต่คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ให้เรารู้ว่าสักวันหนึ่งเราต้องตาย นะครับเราไม่สามารถเลือกได้ว่าตายที่ไหนตายเวลาไหนตายวันใดนะครับและจะตายอายุเท่าไหร่นั้นทุกคนต้องตายแต่ ทุกคนรู้ว่าต้องตายแต่ไม่มีใครสนใจดังนั้นเนี่ย ผมได้เปิดคอร์สมีคนมาปฏิบัติหลังจากที่ผมสำรวจจากญาติธรรมที่มาในคอร์สแล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีประโยชน์เพราะทุกคนต้องเตรียมตัวตายต้องวางแผนการตายว่า เราควรจะทำอย่างไรขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ นะเพราะเมื่อเราเจ็บป่วยไม่สบายเราต้องเข้าโรงพยาบาลเราจะทำยังไงนะและทรัพย์สมบัติที่เรามีหรือทรัพย์สินต่างๆที่เรามีเราควรจะวางแผนทำเป็นพินัยกรรมไหมและตอนที่เราอยู่โรงพยาบาลเนี่ย มันมีความจำเป็นต้องเจาะคอให้ออกซิเจนหรือปั๊มหัวใจไหมก็ต้องดูว่า โอกาสที่จะ รักษาหายหรือไม่หายทุกอย่างต้องวางแผนนะครับนอกจากนั้นที่สำคัญให้ความใส่ใจกับ คนรอบข้างน้อยไปอย่างเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้อง ดังนั้นทุกคนหลงคิดว่ายังไม่ถึงเวลาดังนั้นตอนนี้นะครับทุกคนต้อง เตรียมตัวตายถ้าผมมีโอกาสผมจะจัดคอร์สแบบนี้เป็นคอร์สเผชิญความตายแล้วก็ในเดือนพฤษภาคมผมก็จะจัดคอร์ส3 วัน 2 คืนนะเป็นคอร์ส3 วันแห่งการเรียนรู้วิปัสสนาโดยพระอาจารย์คันชิตอกิญจโนนะครับดังนั้นจัดที่ หอประชุม100 ปีสมเด็จพระญาณสังวร พุทธมณฑลนะครับติดตามได้ที่ Facebook สุรัตนธรรมสถานและคลินิก1 บาทบุญกุศลที่ผมทำในการจัดคอร์สก็ขอแบ่งทุกบุญกุศล ให้กับทุกๆท่านที่ชมรายการครับขอบคุณครับ
นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมรับชมย้อนหลังได้ที่เพจ Facebook ชมรมสุรัตนธรรมนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ทางเพจเนี่ยเขายังจะมีคอร์ส เป็นคอร์สสอนธรรมะค่ะ ซึ่งสอนฟรีอีกด้วยนะมาเรียนฟรีกันได้นะคะ
อืม
ที่ทางชมรมสุรัตนธรรมเขาได้จัดขึ้นมานั่นเองค่ะ ทางเพจนี้เลย
นี่เข้าไปกดติดตามแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดด้วยเพราะว่ามีรักษาฟรีอะไรด้วยนะเป็นคลินิกเวชกรรมด้วยนะ
อา ค่ะ
เข้าไปดูได้นะครับ
ค่ะ
พักโฆษณากันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาครับ